ช่วงนี้เห็นกระแสกิ๊ฟ Sanrio กำลังมาแรงมากๆ เราก็เลยอยากจะมาเปิดกรุกิ๊ฟ Sanrio ของเรากันบ้างค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นน้องคุโรมิค่ะ อันนี้จะค่อนข้างใหญ่แล้วก็เก็บผมได้ดีมากๆ วันไหนที่หยิบน้องมาใช้ก็จะรู้สึกว่าน่ารักปนซนๆนิดนึงนะคะ ตามสไตล์คุโรมิลายต่อมานะคะ เรียกว่าของมันต้องมีอ่ะ ถ้าจะมีกิ๊ฟ Sanrio คือยังไงก็ต้องมีตัวนี้นะคะ เพราะว่าน้องคิตตี้เนี่ยเขาเป็นลายที่สามารถใช้ได้ง่ายทุกวัน คือแบบคิดอะไรไม่ออกก็หยิบมาใช้ได้เลย คือน้องเข้ากับทุกชุดจริงๆ และถัดมานะคะก็ยังเป็นน้องคุโรมิคนดีคนเดิม แต่ว่าอันเนี้ยจะอันเล็กกว่าลายนี้ค่อนข้างจะใช้ง่ายเพราะว่าน้องเป็นสีขาวดำซะส่วนใหญ่ ถึงจะอันเล็กแต่ว่าน่ารักแบบตะโกน ถัดมาค่ะตอนแรกเนี่ยเราไม่รู้จักชื่อน้องเขานะ แต่ว่าน้องเขาดูคล้ายๆ My Melody อะแต่จริงๆแล้วน้องเขาชื่อ Sweet Piano วันไหนอยากดูน่ารักน่ารักก็ต้องน้องคนนี้เลย และลายถัดมาก็จะเป็นน้องชินนามอนโรค่ะสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อกิ๊ฟ Sanrio ตัวแรกแต่ว่าไม่รู้จะซื้อลายไหนอะป่านก็ขอแนะนำน้องชินนามอนโรเลยนะ เพราะว่าตัวน้องเขาเป็นสีขาว เวลาจะใส่ชุดไหนก็ดูง่ายเข้ากับทุกชุดไปหมดเลย